จะหนาวร้อยกำลัง
มันมันร้อนอยู่นะ
วันนี้ Love at First Bike พามาเที่ยวไร่ ที่วังน้ำเขียวของเสือเจ๊แต๋ว บรรยากาศวันนี้อากาศเย็นสบาย ในเดือนธันวาคม มีน้องหมาเยอะเลย นี่เป็น บริเวณไร่ ซึ่งยัง ไม่ได้บูรณะมากมายนักกำลังปลูกพวก ลิ้นจี่ลำไยสารพัด เราพามาดู ที่วังน้ำเขียว พวกนี้ก็เป็นฝรั่ง แล้วก็มี ลิ้นจี่ลำไยมะม่วง มี มีไร่กาแฟอยู่อีกด้านหนึ่ง บริเวณนี้เป็นบริเวณ วังน้ำเขียว ไร่เสือเจ๊แต๋ววันนี้ พามาดูซิว่า ช่วงนี้อากาศดีเป็นยังไงกันบ้างแล้ว วันนี้เราลงทุนงด ปั่น ในวันอาทิตย์หนึ่งวัน พามาเที่ยววังน้ำเขียวทางเข้าคนแน่นเอียดไปหมด ระหว่างทางที่เดินทางมา บริเวณ ถนน ทางเข้าวังน้ำเขียวขายของกันเยอะ แล้วก็ มีคนเข้ามาเที่ยวกันรถติดแน่นไปหมดเลย
อาหารเที่ยงค่ะฮัลโหล
มีคนเรียกให้ทานอาหารเที่ยงแล้ว
ทานไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังซื้อไก่ ซื้อไก่ซื้อข้าวเหนียวส้มตำแหนม มาที่บริเวณ ไร่ ของ เสือเจ๊แต๋วเรา ตรงนี้ก็จะมีซุ้ม หน้านั่ง นี่เสือลุงออดเจ้าของไร่กำลังเดินใส่หมวกเท่มาเลย พอมาถึงก็แสดงความเป็นเจ้าของไร่ออกมาทันที <laughs> โดยการใส่หมวก <laughs> เสือน้องอ่านเข้าไปแล้ว
เขารีบมาปลูกให้คุณใหญ่ อ๋อมีดอกไอ้นี่ด้วยอ๋อนี่ไง
ลูกสมุนก็มาด้วยมาก
อันนี้เหรอพ่ออ๋อใช่ป่ะ อันนี้เหรอ
นี่ลูกสมุนมาแล้ว
เอ๊ะทำไมได้เป็นต้นมาเลย
นี่นี่ ลูกสมุนเสือเจ๊แต๋วเขา
ทำไมได้เป็นต้นมาเลย เดี๋ยวเรามีถังน้ำเล็กๆตรงนั้นเอาไว้ล้างมือเรา
นี่ก็มีดอกไม้ สวยๆ
พี่แจ๋วสระอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
เออ
เราจำได้เราเคยเดินลงไปตรงนั้นนะ
นี่เป็นเนิน เนินดอกไม้สีม่วง
อยู่ตรงไปถังเล็กอยู่ตรง
ถ้าเราจะมองไปไกลๆก็จะเป็นวิว
ตรงไหน
ที่จะเอาแก้วออกมา
แล้วพี่แจ๋วตรงไหน
ตรงนั้นอะถังดำๆอะเขาใส่น้ำไว้ให้อะ
อยู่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 แลนหลังนั้นใช่ป่ะ
ตรงเห็ดนั้นอะเออเห็ดนั้น หิ้วมาไว้ตรงนี้เราจะได้ไว้ล้างมือของเรา
อุ้ยดอกอะไรอ่ะพี่ตุ๋ยถ่ายด้วยนี่ นี่เหมือนเหมือนกระดาษเลยเนี่ย นี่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 
ไอ้นี่ไปทำพันธุ์อะไรมาทั้งต้นเลย
เขารู้งาม
ไปซื้อมาหรือเปล่าหรือว่า มันใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ยปลูก ฮะ เพราะว่าต้นมันใหญ่
แต่หมาตัวนี้ดูท่าทางหน่วยก้านดี
ไอ้นั่นมันก็ไม่ถอนทิ้ง
แต่หน้าตามันดูดูน่ารักนะคะจริงๆอ้วนทุกตัวเลย
ฉลาดทุกตัวเนี่ยหาหินหาอะไรเก่ง
โอ้โห เอาอะไรที่ให้
ให้ไปแล้ว แหนมให้ไปแล้ว
และนี่ก็เป็นอุ้ยตกใจหมด <laughs> เป็นชิงช้า
แต่ไม่ได้นั่งหรอก
<laughs> นึกว่าเก้าอี้
เฮ้ยอ๋อน้ำมะม่วงว่ะนี่ลำไยทำไมมันไม่ออก ชอบ
นี่เราก็ถือเป็นอาหารกลางวัน
เดี๋ยวให้แดดร่มลมตกก็ลงไป
ในซุ้มไม้ ของไร่ เสือลุงออด
นี่ไงเรามาตรงนี้ก็นับว่าสูงนะตุ๋ยนะ
ที่วังน้ำเขียว
เห็นไหมเนี่ยเวลา